สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เครื่อง CBR สามร้อย นะครับผมก็คือประวานสามร้อยของเรานั่นเองนะครับ วันนี้จะมาทำการเปลี่ยนกล่อง เอ พี ไอ กันหน่อยนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็เคยใส่กล่อง เอ พี ไอ ไปแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้ปี สองพันหกสิบแปด แล้วนะครับผมผ่านระยะเวลาไปทั้งหมด หก ปีแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ได้กล่อง เอ พี ไอ ใบใหม่มานะ พร้อมกับของเล่นชิ้นใหม่ด้วยนะ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย นี่ก็คือกล่อง ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับ ใส่กับ Wave เครื่อง ซี บี อาร์ สามร้อย ของเรานะครับ เห็นไหมมันเพิ่งจะเห็นว่ามีรหัสนะครับ ชัดเจนเลย นี่ไง อ่านดูครับ อี ซี เอ็ม Honda ซี บี อาร์ สามร้อย ไอ นะครับผม ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง นะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธแล้วก็เราสามารถจูนในมือถือได้นะครับ แต่เป็นแต่ต้องเป็นระบบ Android เท่านั้นนะครับ ซึ่ง iOS นะครับ ทาง เอ พี ไอ ไม่ได้ทำนะครับ แล้วเราก็ไม่มีโทรศัพท์ Android ซะด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราทำไม่ได้ เราก็จูนในคอมกันเลยนะครับ นี่คอมตัวนี้เลย เขาอาจจะใช้โน้ตบุ๊กกันนะครับ ผมใช้ พี ซี คอมพิวเตอร์เลยนะ เดี๋ยวมาดูสินค้ากัน นี่คือใหม่ๆสดๆซิงๆเลยนะครับผม จากบริษัท เอ พี ไอ เลยนะครับ ที่กรุงเทพที่ลาดพร้าวเลยนะครับ เออ ลาดพร้าวหรือเปล่าวะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็เดี๋ยวจะมาใส่กับวานสามร้อยกันนะครับผม ใหม่ๆเลยนะ ผมยังไม่แกะเลย พร้อมกับสายจูนนะครับ ครบหมดเลยทุกอย่างนะครับ นี่สายจูน เอ พี ไอ ไว้ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเข้ากับ พี ซี ก็ได้ แต่คนไม่ค่อยเอามาจูนกับคอมกันนะครับ เพราะว่ามันไม่เคลื่อนที่ไม่ได้อะถ้าเคลื่อนที่ได้ก็ต้องเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ถูกไหมครับ อ่ะ แกะกันเลย แกะกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งสำหรับ ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับ มีแค่เวอร์ชันเดียวนะครับ ซึ่ง เก้าจุดศูนย์ กับ แปดจุดเก้า ไม่มีนะครับ ถ้าคุณเอาเครื่อง ซี บี อาร์ สามร้อย ไปใส่รถบังลม เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ แล้วคุณใช้ชุดไฟที่เป็นรถรุ่นรุ่นนั้นนะครับ คุณต้องใช้กล่องไฟรุ่นนั้นนั้นเลยนะครับ ซึ่งเราตรงรุ่นทุกอย่างไง มันก็เลยต้องใส่ตรงรุ่นนะครับ มีบางคนเอาเครื่องไปวาง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ เหมือน ออย ซี พี นะครับ เอาเครื่อง ซี บี อาร์ สามร้อย ไปวางใน เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรือไปวางใน Sonic นะครับผม แต่ใส่ Sonic อ่ะ น่าจะใช้ชุดไฟ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดสำหรับปักจอกคันนั้น ซึ่ง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ที่วางเครื่อง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ เหมือนกัน คันนั้นก็ใช้ชุดไฟ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็เลยต้องใช้กล่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ แต่เรามันเรามันสายตรงรุ่นไง เราก็เลยต้องใช้กล่อง ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับ ในนี้มีอะไรอีกเนี่ย เราก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็เคยมีแล้วครับ กล่องใบนี้ อ๋อ อันนี้สายปรับสองโหมดนะครับผม คือ เอ พี ไอ เขาทำมาทั้งหมดสองโหมดนะ ก็คือโหมดหนึ่งกับโหมดสองนะ บางคนว่าโหมดหนึ่งเอาไว้ขี่เล่นนะ โหมดสองเอาไว้แบบซิ่งเลยอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าโหมดหนึ่งไว้ขี่สถานที่ อ่าพื้นที่กดอากาศต่ำนะครับผม แต่ถ้าคุณขึ้นไปภาคเหนือนะ เป็นพื้นที่ที่อยู่สูงระดับน้ำทะเลนะครับ คุณก็อาจจะทำการลดน้ำมันในกราฟที่สอง เราก็ค่อยใส่กราฟที่สองนะครับผม นี่ครบชุดนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวนี้เป็นปลั๊กเปลี่ยนโหมดนะครับแล้วแต่คุณจะเรียกแล้วกันเรียกว่าโหมดนั่นแหละปลั๊กเปลี่ยนโหมดนะแล้วก็มันจะมีอีกสายหนึ่งนะครับรูนี้ก็จะเป็นรูสายจูนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเสียบให้ดู นี่รูสายจูน อ่านี่ครบครับ ปลั๊กก็จะตรงกับ Honda นะครับแทบจะทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นที่เป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับผมตรงกันหมดเลยครอบคลุมจริงๆนะครับรถ Honda ก็อันนี้กล่องไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจูนใส่กับ ซี บี อาร์ สามร้อย กันซึ่งตอนนี้ผมใส่กล่อง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อยู่นะครับที่ตัวรถที่ทาง อี พี ไอ เคยให้มานะครับหลายปีแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมจะเซฟไฟล์จากกล่อง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็มาเข้ากับกล่องใบใหม่ของเรานะครับเพราะว่าตอนนี้กล่อง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะพอเราใส่ไปกับตัวรถซึ่งผมใส่ไมค์ด้วยนะครับไมค์ดิจิตอลตัวของ ซี บี สามร้อย เอฟ พอใส่แล้วก็ มันเกิดการที่เลขไมค์นะครับจะขึ้นมั่วขึ้นเพี้ยนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่คือสินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมอันนี้ก็เรียกว่า Smart Gauge นะครับผมตัวนี้ทาง เอ พี ไอ นะครับเพิ่งผลิตมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งไม่นานไม่นานนี่เองนะแต่ว่าแพ็กเกจเขาก็จะแกะยากหน่อยนะครับแต่คือโคตรสวยอะผมยังไม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับแต่ผมแกะมาดูแล้วแหละ นะครับแต่ยังไม่ได้ใช้งานนี่มาสายพร้อมหมดนะครับสติ๊กเกอร์พร้อม มันจะอยู่ในรูปแบบประมาณนี้นะครับก็อาจจะยุ่งยากนิดนึง เยอะหน่อย นะครับผมยังไม่เคยใช้นะครับตัวนี้ก็จะไปเสียบกับสายจูนในกล่อง ซี บี อาร์ สามร้อย ได้เลยนะครับ อ่ะสมมุติว่าเราโยงไว้ในรถใช่ไหมครับแล้วก็ เสียบลงไปในสายจูนนี่ เสร็จปุ๊บ นะครับแล้วก็คราวนี้ไฟก็จะวิ่งผ่าน ตัวนี้เลยนะครับแต่ต้องเปิดกุญแจก่อนนะครับ เป็น เอ พี ไอ Smart Gauge นะผมคือบางคนใช้ในการไล่รถนะครับก็ใช้ดูทั้งค่าหัวฉีดนะครับค่าแบตเตอรี่รอบเครื่อง เยอะแยะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าเพราะผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนี่คือกล่อง ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับอันใหม่ของเรานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นของสองร้อยห้าสิบนะครับเคยมีการซ่อมมาแล้วนะก็มีการผ่า นะครับ นี่เห็นไหมสองร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะแกะออกไปแล้วก็ไอเนี้ยสายผมต่อเอาไว้แล้วนะครับเป็นเอาไว้เปลี่ยนโหมดนะครับโหมดหนึ่งโหมดสองนะเวลาถอดเนี่ยเราดึงตรงๆนะครับอย่าเอียงซ้ายเอียงขวานะครับดึงตรงๆหน้าองศานะครับไฟเรากดแค่ R ตัวเดียวครับกดปุ๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลย นี่อันนี้ก็คือกดได้แค่หน้าเดียวนะครับแต่ถ้าเราอยากกดหน้า พวกน้ำมันแมปแล้วก็พวกหน้าชดเชยอะไรพวกนี้เราต้อง Ctrl R ครับ นี่ Ctrl R Ctrl R ปุ๊บ มันก็จะอ่านใช้เวลานะครับ นี่สักแป๊บหนึ่ง นี่ก็คือหลังจากที่เรา Ctrl R นะครับเรียกทุกหน้าขึ้นมาทั้งหน้าไฟหน้าชดเชยหน้าน้ำมันนะครับหน้าทิมก็คือขึ้นมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะบอกครบนะครับทั้งความเร็ว ที พี เอส Map Engine Coolant Temperature ก็คืออุณหภูมิเครื่องนะครับ ไอ เอ ที แบตเตอรี่ แล้วก็องศาไฟองศาหัวฉีดนะครับเนี่ยเปอร์เซ็นต์คันเร่งเราก็สามารถดูได้นะครับเดี๋ยวผมบิดให้ดูนะเดี๋ยวไกลมือนิดนึง นี่เห็นไหมขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือรถคันนี้ใส่ลิ้น สี่สิบสอง อยู่นะครับซึ่งถ้าเราใส่กล่องเดิมเนี่ยเวลาเราเปิดคันเร่งสุดนะครับมันจะทำให้ไม่ไม่ติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับว่าเราบิดได้เราบิดหมดแล้วนะครับแต่ว่า ลิ้นเร่งมันไปค้างซะก่อนนะครับเลยทำให้เราบิดได้ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงคราวนี้เราสามารถตั้งเราสามารถตั้งค่าในกล่อง เอ พี ไอ ได้เลยนะครับนี่ก็คือข้อดีของกล่อง เอ พี ไอ นะครับ เราจะทำให้ระบบมันสมบูรณ์ที่สุดนะเพื่อความสมบูรณ์ มานะครับความแรงก็จะตามมานะครับเราก็จะเซฟไฟล์นะครับผมจะเซฟไฟล์จาก นี่เลยนะครับ save as ไปเลย อ่าเรา save as นะครับสมมติอ่ะผมตั้งไว้ใน อี ซี เอ็ม ตรงนี้นะครับอ่ะตั้งไว้เนี่ยตั้งเขียนว่า Wave สามร้อย Wave สามร้อย อาร์ นะครับ เนี่ย Wave สามร้อย อาร์ นะครับแล้วก็บันทึกเข้าไป อ่าพอบันทึกเสร็จปุ๊บเราลอง Open ดูนะครับนี่ก็จะขึ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับไฟล์ที่จูนมาแล้วนะครับไปเราไปใส่กล่อง ซี บี อาร์ สามร้อย กันครับ อันนี้ก็คือไฟล์เดิมๆของกล่อง ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับถามว่าสตาร์ทติดไหมเดี๋ยวมาลองกันนะครับเพราะผมยังไม่ได้สตาร์ทเหมือนกัน นะครับอ่ะลองสตาร์ทดู นี่คือเดิมๆนะครับ รอบเครื่องเดิมๆของ ซี บี อาร์ สามร้อย จะเดินเบาอยู่ที่ เนี่ย พันเจ็ด พันแปด พันเก้า นะครับประมาณนี้ อ่ะปิดไปเปิดใหม่ นะครับ เราก็โยนไฟล์นะครับใหม่เข้าไปเลย เพื่อนๆดูนะอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับนี่ไม่รอบเครื่องเดิมๆของกล่อง ซี บี อาร์ สามร้อย คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่รถผมไม่ได้ตั้งเท่านั้นนะครับตั้งให้น้อยกว่านั้นรู้สึกนะถ้าจะไม่ผิดนะเราก็โยนเข้าไปอ่ะโยนแล้วก็เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะอันนี้คือโยนเรียบร้อยแล้วต้องกด enter ด้วย พอกด enter เราก็จะส่งข้อมูลนะครับเข้ากล่อง ปั๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ เราสามารถตั้งค่านะผมตรงนี้องศาฉีก ได้นะครับผมเดี๋ยวลองสตาร์ทดู สมมติมันเร็วไปใช่ไหมเรามาลดค่าน้ำมันหน่อยผมว่าจูนไม่เป็นหรอกผมว่ามั่วๆไป เนี่ยคุมตรงนี้เปลี่ยนเป็นสัก ยี่สิบเอ็ด อ่ะว่าไปอ่ะกดเป็นยี่สิบเอ็ดปุ๊บมันก็จะส่งข้อมูลเข้ากล่อง เห็นไหมเดินเบาช้าเลย แล้วก็ใส่เป็นยี่สิบสอง อ่ะดับไปเลยส่งเป็นยี่สิบสามแล้วกัน ประมาณนี้ครับ อันนี้พวกตั้งค่าชดเชยนะครับ อันนี้มันจะตั้งค่าชดเชยเวลาแบบ เราตอนเช้าแบบเนี้ยแม้เพื่อนๆจะดูก็จะมีตัว นี่ อี ซี ที ก็คืออุณหภูมินะครับไฟ บางทีตอนเช้าๆครับน้ำมันหนาใช่ไหมอากาศเครื่องเย็นๆเนี่ยเราก็ลดน้ำมันหรือว่าไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะอันนี้ก็คือผมเกี่ยวไว้แล้วนะครับ อ่ะเราเปิดมาครับสำหรับกล่อง เอ พี ไอ นะครับ สมาร์ทเกจตัวนี้เราอย่าลืมไปตั้งค่ากันด้วยนะครับถ้าไม่ตั้งค่าจะเป็นแบบนี้ นะนะครับ กดค้าง นี่นะครับแล้วก็ลงมา setting ผมเห็นนี่นี่ setting ข้างบน setting นะครับผมแล้วก็เป็น เอ พี ไอ model นะครับเราเป็น เก้าจุดหนึ่ง นะครับนี่ simulation เก้าจุดหนึ่ง นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มานั้นนะครับ แล้วก็กด อ่ะกดค้างครับ ตัว want to save change นะครับ กดปุ่มสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งที อ่าเรียบร้อยนะครับมาดูกัน ว่าเป็นยังไง อ่ะไม่ขึ้นโค้ดแล้วนะ อ่ะไม่ขึ้นโค้ดแล้ว เราลองบิดคันเร่งดู อ่ามาครับเนี่ยใช้งานได้แล้ว แล้วก็สตาร์ทดูครับ เนี่ยรอบรอบรอบเครื่องขึ้นแล้ว เราก็กดกดไป รอบเครื่อง นี่ รอบเครื่องยนต์ องศาฉีดองศาจุดระเบิดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นสี่สิบสาม แรงดันแบตเตอรี่ตำแหน่งลิ้นเร่งตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่นะถ้าสมมติเราเราบิดปุ๊บ เห็นไหมสาม ไหม อ่า มีเกียร์บอกมีรอบเครื่องบอกนะครับ ตอนนี้เราโหมดสองอยู่เอาสมมติผมกดเป็นโหมดผมกดเป็นโหมดหนึ่งนะ อ่าผมกดเป็นโหมดหนึ่งปุ๊บ อ่าเป็นโหมดหนึ่ง โหมดสอง อ่านี่นะรอบเครื่องเทโชรอบเครื่องแล้วก็ เอ เอฟ อุณหภูมิน้ำเปอร์เซ็นต์คันเร่งนับแล้วก็ไฟองศาหัวฉีด อ่าโอ้ยโคตรล้ำว่ะ เออล้ำล้ำล้ำจริง อ่ะดับเครื่องไปเปิดกุญแจใหม่นะครับจะเป็นการ ใช้ไฟนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ไฟจากตัวเครื่องนะครับ เออ เออน่าสนใจ ของตัวนี้ กดปุ่มค้างแล้วเราก็มาเช็คได้นะครับ นะ ภาษาไทย อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อย่าลืม setting กันด้วยนะครับถ้าไม่ setting มันจะใช้ไม่ได้นะครับ นะเพราะเราใช้ เก้าจุดหนึ่ง อยู่นะครับตัวนี้ เอ พี ไอ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะ ลูกเล่นเขาเยอะจริงๆนะครับของ เอ พี ไอ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับกล่อง เอ พี ไอ สามร้อยนะครับแล้วก็สมาร์ทเกจสำหรับกล่อง เอ พี ไอ นะครับ ผมจะโยงสายนะครับจากนี้พกไปลงกระจกแล้วก็มาวนหน้ากาก แล้วก็มาลงคอนโซลนะครับนี่แอบมา แล้วก็มาเข้าตรง โอ้ย เบาะบิดอีก นี่แล้วก็มาวนนะครับเข้าตรงนี้ แล้วก็มาเข้านี่เข้าปลั๊กจูนนะครับ ก็ตอนนี้ใช้งานได้นะครับผม มามาดูลูกเล่นเขากันหน่อย นี่อยู่ในรถแล้ว เรียบร้อยนะครับขึ้นหมดแล้วตอนนี้ หน้านี้ก็จะบอกชัดเจนนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบ ชอบแบบสวยๆหน่อยก็แบบนี้ครับ ไม่ชอบก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ก็ได้ เห็นไหม แบบนี้ก็ได้อ่าแบบนี้ก็จะรอบเครื่องก็คล้ายๆกันอ่ะสตาร์ทดู แล้วเดี๋ยวมันรีแป๊บนึงนะครับ อ่าเขากลับมา อันนี้ค่ารอบเครื่องนะครับรอบเครื่อง รอบเครื่อง อันนี้ค่าหัวฉีดนะครับ แล้วก็นี่เปอร์เซ็นต์คันเร่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์เร่งดูนะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ไม่ไม่อาจจะขึ้นช็อตๆนะมันรวนๆนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับ อ่าโอเคนะครับผมติด สาม เอ็ม เรียบร้อยนะครับ ก็คือใช้สำหรับรถคันนี้ไปเลยนะเวลาแกะก็จะลำบากหน่อยโอเคนะโอ้ล้อหลังยังหมุนเลย นั่นแหละนะที่บอกว่าสตาร์ทแล้วไม่ไปดูนะ เนี่ยพอไม่วิ่งเห็นไหม หน่วยไปแล้วล้อหลัง รถผมมันวัดความเร็วที่ล้อหลังไงลองเข้าเกียร์ดู อ่าเกียร์สอง เห็นไหมความเกียร์สองความเร็วสิบสี่สิบห้าแล้ว ไปแล้ว อ่าพอผมเหยียบเบรกนะ ดูนะผมเหยียบเบรกปุ๊บ เหยียบเบรก เหยียบเบรกปุ๊บ ยางยังหมุนต่ออีก โอเคนะครับประมาณนี้นะครับก็ฝากกันด้วยกับกล่อง เอ พี ไอ นะครับผมไม่ว่าจะใส่รถอะไรรถตลาดรถบ้าน ยัน ซี บี อาร์ สามร้อย อะไรพวกนี้ก็คือมีหมดเลยนะส่วน สมาร์ทเกจ นะครับคุณจะใช้กับกล่องเดิมหรือว่ากล่อง เอ พี ไอ นะครับก็แจ้งหน่อยนะครับผมก็จะได้ส่งให้ถูกนะครับผมจะได้ไม่ผิดต่อเวลาเขาส่งมานะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think.